สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Kruzom นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในหัวข้อปฏิบัติการในการทำปฏิบัติการเคมีนะคะ หัวข้อก่อนๆที่เราเรียนกันไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ ในห้องปฏิบัติการเคมี หรือแม้แต่กระทั่งป้ายสัญลักษณ์นะคะ ลองย้อนกลับไปดูก็ได้เนาะ ครูพูดถึงไว้หมดแล้วนะคะ วันนี้ในเมื่อเรารู้จักอุปกรณ์ต่างๆ ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ แล้ว เมื่อเราเข้ามาในห้องปฏิบัติการเคมีเนี่ย เราควรมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการแต่งกายเนาะ การแต่งกายเนี่ยสิ่งที่หนูจะต้องใส่เลย ก็คือมีทั้งหมด 4-5 อย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องใส่แล้วก็ไม่ควรที่จะแบบว่าละเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของแว่นตานิรภัยนะคะ แว่นตานิรภัยเนี่ยก็คือจะช่วยในการป้องกันใบหน้าแล้วก็ดวงตาของเรา เมื่อขณะที่เราทำปฏิบัติการเคมีอยู่นั้นน่ะ มันอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรืออุบัติเหตุที่รุนแรงนะคะ มีการกระเด็นของสารเคมีหรือว่าไอของสารเคมีเนี่ย สารเคมีส่วนใหญ่มันเป็นพวกกรดพวกเบสใช่ไหมคะลูก ดังนั้นถ้ามันกระเด็นเข้าตัวเราเข้าตาเราอะไรอย่างเงี้ย แว่นตานิรภัยเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันใบหน้าแล้วก็ดวงตาของพวกหนูได้เนาะ อย่างต่อมาก็คือหน้ากากนิรภัยนะคะ หน้ากากนิรภัยเนี่ยก็คือช่วยในการป้องกันพวกสารเคมีที่มันเป็นไอระเหยที่มันมีเหมือนเป็นสารพิษนะคะ พวกควันต่างๆนะคะ ต่อมาเสื้อกาวนะคะ เสื้อกาวเนี่ยก็คือป้องกันอันตรายจากการกระเด็นของสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเรา ไม่ว่าจะเป็นแขนตัวอะไรพวกนี้นะคะ แม้กระทั่งถุงมือเนาะ ถุงมือก็สามารถป้องกันสารเคมีให้เข้าสู่ร่างกาย ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ รองเท้าเนี่ยต้องเป็นรองเท้า safety หรือว่ารองเท้าหุ้มส้นนะคะ เราจะไม่ใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าที่แบบว่าเปิดหน้าเปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกจะต้องเป็นใส่รองเท้าแบบหุ้มส้น อาจจะเป็นรองเท้านักเรียน รองเท้าพละอะไรของพวกหนูก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เตือนไว้เลยก็คือว่า ถ้าในกรณีที่เด็กๆเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์บางคนสายตาสั้นเนาะ บางคนใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ทำปฏิบัติการเคมีนั้นน่ะไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ให้ใส่เป็นแว่นตา แว่นสายตานะคะ จะดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยการทำปฏิบัติการเคมีเนี่ยบางอย่างมันเป็นไอร้อนนะคะ เมื่อไอเข้าสู่ดวงตาอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คอนแทคเลนส์ของเราเนี่ยหลอมหรืออะไรแบบเนี้ยได้นะคะ ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ อย่างถัดมานะคะก็คือในการรวบผม ใครที่ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือควรรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ควรสวมเครื่องประดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหวนกำไลสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงโดยเฉพาะพวกแหวนเนาะ อ่ะถัดมาก็คือ อันนี้พอเราแต่งกายเรียบร้อยและเดินเข้าห้องมาในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเวลาที่หนูเข้ามาในห้องแล้วเนี่ยหนูไม่ควรที่จะหยอกล้อกัน ไม่ควรที่จะเล่นกัน ควรที่จะแบบระมัดระวังในการปฏิบัตินะคะ ก็คือปฏิบัติให้แบบอยู่ในข้อปฏิบัตินะคะ ต่อมาก็คือเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้มองไปรอบๆห้องเนาะ มองไปรอบๆห้องว่า เอ๊ะ ถังดับเพลิงอยู่ตรงไหน มีอ่างล้างตาไหม หรืออ่างล้างมือหรือเปล่า ตู้เก็บยาสำหรับปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่กระทั่งสัญลักษณ์เตือนภัยต่างๆที่อยู่รอบๆห้องนะคะ ก็ควรสังเกตให้ดีเนาะ แล้วก็ก่อนทำปฏิบัติการเนี่ยก็ควรอ่านคู่มือให้เข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติการนะคะ อันนี้ก็คือใน3ข้อเนี้ยก็คือเป็น3ข้อที่แบบว่า สำหรับก่อนทำปฏิบัติการเคมีนะคะนะ แล้วก็ปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัดเลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรเข้ามาในห้องปฏิบัติการเพียงคนเดียว เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้มีเพื่อนเนี่ยช่วยนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยแบบว่า โทรเรียกหรือว่าหาคนมาช่วยอะไรเงี้ยนะคะ ได้เนาะ ต่อมาเมื่อเริ่มทำปฏิบัติการแล้วนะคะ ก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มเลยนะคะเนาะ แล้วก็ ไม่ควรนำเครื่องแก้วต่างๆในห้องปฏิบัติการเนี่ยไปใส่อาหารและเครื่องดื่มด้วยนะคะ ถัดมามีอะไรอีก เมื่อเวลาเราทำปฏิบัติการเคมีแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็ควรที่จะรักษาความสะอาดนะคะ อยู่ตลอดเวลา ก็คือเช่น สมมติว่าในขณะที่ทำปฏิบัติการเคมีนั้นน่ะ อาจจะมีสารเคมีหกหรืออะไร หรือกระเด็นหรืออะไรก็แล้ว แต่เราควรรีบทำความสะอาดทันที ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะคะ อ่านคู่มือ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้ละเอียดด้วย นะคะ ต่อมาก็คือหากทำการทดลองที่เกี่ยวกับพวกความร้อนหรือว่าตะเกียงแก๊สเนี่ยก็ควรระมัดระวังเนาะ ข้อที่10นะคะ ข้อถัดไปก็คือ สารเคมีทุกชนิดเนี่ยหนูพึงระวังว่าเลยลูกมันคือเป็นสารอันตรายนะคะ ดังนั้นจึงไม่ควรสัมผัสไม่ควรชิมหรือไม่ควรสูดดมใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็ ก่อนที่จะ เอาสารเคมีมาใช้เนี่ยควรตรวจสอบฉลากนะคะลูกควรตรวจสอบฉลากดังนั้นหนูต้องอ่านฉลากให้เป็นครูสอนในเรื่องของการอ่านฉลากไปแล้วไม่ว่าจะเป็นป้ายสัญลักษณ์ต่างๆที่จะติดอยู่กับ สารเคมีนะคะดังนั้น ทุกครั้งที่หนูจะเอาสารเคมีมาใช้เนี่ยหนูควรที่จะตรวจสอบฉลากทุกครั้งที่อยู่ตามขวดสารเคมีต่างๆนะคะแล้วก็เวลาเอามาใช้เนี่ยก็ควรเอามาใช้ในปริมาณที่แค่พอใช้เท่านั้นเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าหนูเอามาเยอะแล้วมันเหลือเราจะไม่เทกลับไปขวดเดิมนะลูกไม่เทกลับไปขวดเดิมนะคะ เนาะจำไว้เลยนะดังนั้นต้องเอามาในปริมาณที่พอใช้เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรเก็บเครื่องมือแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องมือเนี่ยเข้าที่เดิมทุกครั้งนะคะทำความสะอาดแม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวหนูเองด้วยก็คือหนูก็ควรล้างมือด้วยน้ำสบู่เนี่ยให้สะอาดทุกครั้งหลังจากทำการทดลองเสร็จเนาะ ต่อมาการกำจัดของเสียบ้างนะคะการกำจัดของเสียในห้องปฏิบัติการเนี่ยก็คือมันก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นของเสียที่เป็นกรดเนาะมาดูอันแรกก่อนเลยของเสียที่เป็นกรดการที่จะกำจัดของเสียที่เป็นกรดเนี่ยหนูควรทำให้มันเป็นกลางก่อนแล้วค่อยเททิ้งเนาะต่อมาถ้าเป็นของเสียที่เป็นพวกเบสนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะอะไรที่เป็นกรดที่เป็นเบสทำให้เป็นกลางก่อนแล้วค่อยเททิ้งเนาะของเสียที่เป็นเกลือก็คือคุณสมบัติของเขาเป็นกลางเนี่ยอันนี้ก็คือแค่ ส่งหน่วยงานภายนอก กำจัดก็คือหมายความว่า หนูก็เก็บรวบรวมไว้แล้ว ก็คือในภาชนะที่เหมาะสมนะคะจากนั้นก็ค่อยส่งหน่วยงานให้เขากำจัดไปเนาะของเสียที่เป็นสารไวไฟนะคะควรทำให้อยู่ในรูปแบบของตะกอนก่อนแล้วค่อยส่งให้หน่วยงานภายนอกกำจัดไปนะคะของเสียที่เผาไม่ได้ ส่งหน่วยงานเลยเก็บในภาชนะที่เหมาะสมเนาะของเสียที่เป็นพิษก็ส่งหน่วยงานเช่นกันของเสียที่เป็นของเหลว ที่เป็นพวกของเหลวอินทรีย์ต่างๆนะคะก็ส่งหน่วยงาน ให้เขากำจัดให้เรานะคะต่อมา การปฐมพยาบาลนะคะถ้าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ดูซิว่าเราจะมาปฐมพยาบาลกันยังไงบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือถ้าสารเคมีถูกผิวหนังเนาะถ้าสารเคมีถูกผิวหนังเนี่ยอันดับแรกเลยนะลูกนะล้างน้ำปริมาณมากๆในทันทีนะคะจากนั้นเนี่ยหนูก็ดูว่าไอสารเคมีของหนูนั้นนะมันคืออะไรแล้วก็ไปแจ้งให้แพทย์ทราบนะคะต่อมา ถ้าสารเข้าตาล่ะทำยังไงก็เช่นเดียวกันค่ะล้างน้ำในปริมาณมากๆในทันทีนะคะต้องแบบล้างแบบนานๆเลยนะลูกเป็นเวลาไม่น้อยกว่า15นาทีให้น้ำแบบไหลผ่านเพื่อให้มันเจือจางนะคะแล้วก็รีบนำส่งแพทย์ทันทีเลยเนาะถ้าสูดไอหรือแก๊สที่เป็นพิษเข้าไปนะคะก็ควรรีบออกไปในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะเพื่อที่เราจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่เนาะแต่ถ้าในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเราสูดมันเยอะเกินไปและมากเกินไปและแล้วก็จนหมดสติเนี่ยควรรีบที่จะ ผายปอดแล้วก็นำส่งแพทย์ทันทีนะคะถ้าเกิดการกลืนกินสารเคมีเข้าไปล่ะอันนี้เนี่ยต้องรีบนำส่งแพทย์ทันทีเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาตัวอย่างฉลากไปด้วยนะสุดท้ายนะคะถ้า ถูกกระแสไฟฟ้าดูดก็ต้องรีบตัดกระแสไฟฟ้าทันทีนะคะรีบตัดกระแสไฟฟ้าทันทีจากนั้นเนี่ยก็รีบเอาผู้บาดเจ็บเนี่ย มาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็รีบนำส่งแพทย์ทันทีเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็คือในเรื่องของข้อควรปฏิบัติต่างๆนะคะในห้องปฏิบัติการเคมีเนาะไม่ว่าจะเป็นใน ก่อนทำปฏิบัติการเคมีขณะทำปฏิบัติการเคมีแล้วก็หลังทำปฏิบัติการเคมีหรือแม้แต่กระทั่งการกำจัดสารเคมีทำยังไงการปฐมพยาบาลทำยังไงนะคะครูก็ได้บอกไปหมดแล้วรวมถึงแม้กระทั่งการแต่งกายนะคะหนูต้องแต่งกายให้ถูกต้องและก็เหมาะสมต้องมีแว่นตานิรภัยต้องมีหน้ากากนิรภัยจะต้องมีเสื้อกาวจะต้องมีถุงมือจะต้องมีรองเท้านิรภัยหรือว่ารองเท้า safety หรือว่ารองเท้าหุ้มส้นก็ได้จะต้องรวบผมหรือมัดผมให้เรียบร้อยนะคะไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์ถ้าใครสายตาสั้นก็คือใส่เป็นแว่นตาสายตานะคะแล้วก็ไม่ควรสวมเครื่องประดับด้วยเนาะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของข้อควรปฏิบัติในห้องปฏิบัติการเคมีนะคะ แล้วหัวข้อถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะคะ